สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ซื้อหยังวะนี่
ถนอมฟาร์ม บุญล้อมทวีทรัพย์
<laughs> บ่ซื้อจากของกันไหม เอาซื้อจากของกัน
ที่ยังไม่อัดไข่ข่อยดันที่จะ
เอาเลยเลย
กางเกงลายเขียวนี่ซื้อหยัง
เขียวเขียวลายอาหารครับ
ลายทหารเจ้นี่ โซลเยอร์ โซลเยอร์
อันนี้เป็นกินคาเขียงเลยครับพี่น้องครับ โอ้โห
ยำเสียวย่างเสียวให้มาสุกๆ ได้นี่
เออ สุกๆ ครับนี่ เสือฮ้องไห้ โอ้ย
มันจะดิบไปยำไปกินได้
ย่างเสือฮ้องไห้
แม่นบ่ โอ้ วันหิวกินง่ายแล้ว
ขูดหนังครับ ขูดหนัง ขูดหนังนี่ สดใส นี่ ไอ้เคก่อนเนี่ย ไอ้เค จะภาพเนี่ย เออ ขูดหนังครับ ขูดหนัง ตอนนี้ต้มหนัง เราบ่กิน เรากินได้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องยูทูบถนอมฟาร์ม บุญล้อมทวีทรัพย์แล้วครับ พาพี่น้องมากินคาโครงครับมื้อนี้ แต่ว่าส่วนจากเป็นเนื้อนี่จะบ่ถ่ายพี่น้อง เพราะว่ามันเอาลงมันติดเหลืองนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเอานะครับ กินคาโครงครับมื้อนี้ มันกำลังล้มงัวครับ อันนี้จะซอยก้อยครับนี่ ตรงนี้เป็น 30 กีบครับ
คนไล่ถืกใจเดี๋ยวจักบาท เดี๋ยวจักดาว
โพนโพน หันแทนกล้องมาที่พ่อใหญ่อุดครับ ใส่ตัวเดียวอันเดียว ใส่ตัวเดียวอันเดียว ยกโซ่เนี่ยตัวเดียวอันเดียว เดียวนะครับ ตัวเดียวอันเดียว
เก็บไว้แล้วเรียบร้อยแล้วอีกตัว
เออ <laughs> ส่วนที่เป็นเนื้อ ผมจะบ่ถ่ายพี่น้องเบิ่ง พอเอาลงในยูทูบปุ๊บมันติดเหลืองนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเอานะครับ นี่ จุคาโครงพ่อใหญ่โนบว่า เออ ซอยจุคาโครงแล้วว่า บ่สามารถสิถ่ายที่เป็นส่วนเนื้อได้นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเอา ตัวนี้เป็นตอต้นครับ คนสวยดอกนี่ เราเป็นคนส่วย บ่แม่นคนเยอะ บ่แม่นคนเขมร เราเป็นคนส่วยนะครับนี่ ประสงค์ แหลม ล่องปลาครับ นี่เอาอีกแล้วแล้วว่ะ ขาด แต่ว่าขาดอีกผู้หนึ่งไม่หวัง อยู่ในคลิปข่อยมีทุกคลิป
เขาไปนั่น เขาไปนั่น
โอ้ เขาไปแถวตรง
เขาไปประชุม
เขาไปประชุม เออ มื้อนี้บ่พ้อพ่อใหญ่หวังเด้อครับมื้อนี้
งานประชุม
นี่ครับ กินคาโครง กำลังเตรียมอาวุธเลยนี่ ซอยจุ๊คาโครงครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเอาครับ พี่น้องครับ
ลงไม้ มีดพอดีบ่ ออกจากบ้านนั้นสูงไม่ฮือ มีดพอดีขายหมดพอดีมาตุน
เราขายบ่ขาดพอดี
พอดี ลูกชายมีคนมาไว้บัด
ปาดบ่เป็นดอกนี่เท่านี้ เรา ตัวนี้เราสมมุติซื่อๆ
ปาดบ่เป็น ปาดหัวตาย
เอาไปสองไป
นี่จังซี่ จังซี่
มันสิได้ดี ตอนข้างในเอาไว้ตัวนึงแน่มันว่า
เอาต้นเราเล่นขี้
ช่วย ช่วย ช่วยเฮ็ดแล้วช่วย
อยู่มาทางผี
เราถือมีดซื่อๆ พ่อใหญ่โนบ เราบ่เห็นหยังเลย เบิ่งจ้ะ
เพิ่นน่ะเป็น
บ่แล้ว ดีแน่แต่เราย่างไปทาพุ่น พุ่น พุ่น อยู่ในขี้ไฟพุ่นดอก
ทางไหน
มาครับพี่น้องครับ กินคาโครงครับมื้อนี้ นี่
ช่องฟิตเลยบ่
นี่ครับพี่
ผมเป็น FC ให้เด้ว่าติ
ปีหน้าสิไปถ่าย สิไปถ่ายเพชรภูธรทั้งปีครับ มื้อปีกับปีหน้าครับ จะไปนำบั้งไฟนะครับ ค่ายเพชรภูธรนี่ครับ หนึ่งในทีมงานครับ ไหนล่ะเทียน หนึ่งในทีมงานเพชรภูธรครับ จังหวัดศรีสะเกษ ที่รี่อย่างเดียวครับ ปีหน้าครับ
เอาออกมันพลิกบ่ได้เด้อบัด
ตัวนี้เป็น เรามาจากส่วยดอกนี่ นี่พ่อใหญ่ต้น
บ่ได้เด้อบัดนี้ไปพุ่น
ตัวนี้ส่วยบ้านหนองขุนแล้วว่ะ
บ้านเพิ่นยังห่วยบ่หลายว่าไปส่วยเฉย
เฒ่านบพาเอิ้นต้น นี่พี่ไอ้เจ้ยครับ พี่ไอ้โทน เราดึงขาไปถ่ายซื่อดอกนี่ เอาเห็นได้ขาพ่อ ถ่ายหม่องอื่นเดี๋ยวเขานั่น
ขา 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 ขา
มาครับพี่น้องครับ ขางัวครับมัน ล้มงัว ประสงค์แสงสิงห์ เลือดเหือครับ เลือดเหือ ตัวนี้พยาบาล ตัวนี้เป็นเขย
ครับ เขย เขย
เขยหนองขุนครับ มาอยู่หนองทม ปีนี้ปีที่เท่าไหร่
ปีที่แบบว่าคันสิเว้าเรื่องเป็นปีไว้สังเกตหัวเลยครับ
<laughs> ตัวนี้มาจากพี่กับพี่ไอ้วุฒิจะมาจากสารคามบ่
สังเกตหัวเลย บ่ต้องถามว่ามาอยู่เท่าใด
บ่ เขาถามว่ามาอยู่บ้านหนองทมจักปีแล้ว
เออ นั่นล่ะ เบิ่งหัวเลย ผมดำจนหัวหงอกแล้ว เป็นระบบ เอาระบบ
ฆ่างัวบ่กินซี้น แล้วก็อิหยังก็ ไปหาเอียนมาก็บ่กิน ไปหากบมาก็บ่กินแล้ววะนี่
บ่กิน กินดิบก็บ่กิน
โอ้ย กูสองคนนี่บ่ได้เบี้ยยังชีพอยู่นี่
เอาบ่มีผู้
แพงก่อนไหม แพงก่อน
เอาแค่ โทษ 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 เอาแค่
น้อยๆ น้อยๆ เอาไป ให้ลุงเจอนี่ บ่ยัง ออกพรรษากันเด้อ ออกพรรษากัน มันก็กองนี่ก็บ่เฮ็ดกับกองย่อยตีหนัง เฮ็ดมันแล้ว
บ่ได้ มันอีเลีย อีเลีย กินบ่เป็น ที่เด็ด 99 เออ อย่าตีหน่อย
นี่มือหนึ่ง นี่มือสอง
มือสอง
มือว่าง มือว่าง
มือว่างอันดับหนึ่ง
เพชรภูธร เพชรภูธร
เพิ่นเอาหลายแฮงจนว่าง
ไปเอาเหยาะ ไปเอาเหยาะ
ไปเอาเหยาะ ต่ออยู่หม่องไหนมันอยู่หัว
เพชรภูธร
เอาว่าคือนอนห้า
สังเกตดูไหม โล่ง คุณเราว่าจะเอาหลายแฮงจนได้ว่างไว้ มือว่าง
หกใบ เรียกหกใบ
เนาะ ที่ไหน เอาไปก่อน
แม่นหลวงพี่บ่เอา ผมเอาได้นี่ เราเอาเบิ่งของข่อย เบิ่ง เบิ่ง
ดวงเราแข็งกว่า
เบิ่งแล้ว ม่วนแล้ว กะอย่าลืมซื่อๆ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง